สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT กันด้วยนะครับ ทาง Facebook แล้วก็ YouTube เลยนะครับ คนแรก สอง ก็ได้ คน สอง คน สาม สวัสดีครับ สวัสดีพี่อ้อยด้วยนะครับ สวัสดีผู้พันตุ้ยแซนเดอร์ครับ แล้วก็สวัสดีหลาย ๆ ท่านนะครับ คน สาม คน สี่ คน ห้า มากันเยอะแยะแล้วนะครับ วันนี้เรามีคีย์บอร์ดโกงเกมอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เรียกได้เลยว่าเขามาพร้อมกับสวิตช์ magnetic ปีนี้เทรนด์ต่อไปนี้ผมมองว่าสวิตช์แบบ magnetic เนี่ยน่าจะมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลายยี่ห้อหลายแบรนด์มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความไวความทน magnetic นี่น่าจะเจ๋งสุดแล้วแล้วก็มันสามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆสำหรับในส่วนของตัวสวิตช์แบบแม่เหล็กนะครับผมสอบถามครับถามกันได้เลยครับ สวัสดีครับ คนที่ หนึ่งร้อย โอ้ย อะไรกันขนาดนั้น สวัสดีคุณวรพงษ์ด้วยนะครับผมสอบถามครับ สอบถามเข้ามาได้เลย แว่นไม่ชิน ไม่ต้องตกใจไป ผมน่าจะต้องใส่แว่นดำในการถ่ายงานในการไลฟ์สดอีกประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือนนะครับ โดยประมาณขึ้นอยู่กับสายตาผมว่าจะสู้แสงได้ขนาดไหนนะครับ เพราะว่าไปทำเลสิกมา <laughs> นะครับผมแต่อุ้ยบอกตรงๆนะ นี่ผมออกจากห้องผ่าตัดเมื่อวานตอนบ่ายโมง ตอนนี้ทุ่ม สิบสอง นาที ผมมองเห็นได้แบบ อันนี้คือไม่ใช่แว่นสายตานะ อันนี้คือแว่นกันแดดนะ ผมอ่านคอมเมนต์เห็นทุกคนเลยนะครับผมคือแบบสุดยอดมาก ใช้คำพูดว่าสุดยอดมากกับการทำเลสิกแต่ถามว่าผมจะเลิกใส่แว่นไหม ผมคงไม่เลิกใส่แว่นนะครับ คงใช้แบบ พวกแว่นตัดแสงสีฟ้ามันจะได้แบบ ไม่ปวดตาไม่อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าการที่ทำเลสิกข้อดีมันก็คืออ่าตื่นเช้ามามันไม่ต้องใส่แว่น หรือตอนนอนเงี้ยเราสามารถนอนดูทีวีได้โดยที่ไม่ต้องใส่แว่นนั่นเองนะครับผมมีส่วนลดไหมครับ ก็จริงๆ มันมีโค้ดส่วนลดอยู่คุณก็ไปลองดูกันได้นะครับสำหรับคีย์บอร์ด AJAZZ แต่ถ้าสมมติในส่วนของการทำเลสิกไอ้ที่ผมไปทำอันนี้ผมชี้เป้าให้เลยแล้วกัน ที่ผมไปทำมาชื่อโรงพยาบาลนะนะอินอินทารัตอะไรสักอย่างมันมีโปรถึงเมษานะครับเหลือ แปดหมื่นเก้าพัน จากแสนกว่าก็เลยนะผมเลยไปทำเพราะผมเคยเห็นเทคโนโลยีนี้มันแสนสี่แสนสามเหลือแปดหมื่นเก้าพันก็เลยไปทำนะครับผม สวัสดีครับคุณเลิฟ ใครแซวคนขายลอตเตอรี่ขออนุญาตบล็อกนะครับ เฮ้ย ใจเย็น แอดมิน แอดมินเราดุจัง <laughs> มาเป็นคนขายลอตเตอรี่แล้วนะครับวันนี้นะครับคีย์บอร์ดมาใหม่เหรอ ก็ต้องบอกว่าคีย์บอร์ดตัวนี้จริงๆ ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้น ผมเคยรีวิว เอ เค แปดสองศูนย์ กันไปแล้วนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็น เอ เค แปดสองศูนย์ Max ที่เป็นสวิตช์แบบ Magnetic แล้วก็มีต่อท้ายคำว่า Max แน่นอนปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับผมก็โค้ดรหัส ด้านหลังนี้เลยครับผมนี่ก็จะมีเขียนไว้ เอ เค แปดสองศูนย์ Max ตามนี้นะครับ ส่วนดีไซน์หน้ากล่องก็ยังคงเป็นแบบเดิมคือไม่เห็นหน้าตาคีย์บอร์ด เรามาเปิดดูด้านในกันดีกว่านะครับ สามศูนย์หกศูนย์ Ti Power Supply หกร้อย วัตต์ได้ไหม ได้อยู่ครับ ยังคงเพียงพออยู่นะครับ เปิดกล่องมาของแถมเหมือนเดิมนะครับ มีในส่วนของตัวที่เอาไว้ดึงเปลี่ยนสวิตช์กับ keycap ให้ในกล่องนะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้จะมีตัวสายนะครับ ผมก็จะมีสาย ยู เอส บี Type A พร้อม ยู เอส บี Type C นะครับ มีแถมมาให้หนึ่งเส้นเอาไว้เสียบใช้งานของเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าตาคีย์บอร์ดกันหน่อย คีย์บอร์ดในวันนี้ที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสีแบบแนวแมนๆเลยนะครับ แปดสิบห้า ชุดหนึ่งเฮ้ย อย่าแซวแรงกันขนาดนั้น เดี๋ยวผมมีขายนะครับ คุณสามารถแจ้งผมได้นะครับ อยากได้เลขอะไรเลขเด็ดนะครับ แผงนี้รางวัลที่หนึ่งทุกงวดเฮ้ย <laughs> สวัสดีครับ ผมมีคำถามครับ คิดว่า แปด core สิบหก thread พอไหมครับสำหรับปัจจุบันเล่นเกมไปด้วยเปิด YouTube หรือแบบว่าเปิดสัก สี่ถึงหก แท็บไปด้วยตอนนี้เล็งๆ เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที ดี เอาอยู่ครับ แปด core สิบหก thread เป็น ซี พี ยู ที่เล่นเกมระดับ Triple A เพียงพอในปีนี้นะครับ ได้แบบสบายๆทุกเกม จะรันอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบ จนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไหวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะ เอ เอ็ม ดี เขาก็ยังคงยืนหยัดกับ ซี พี ยู แปด core สิบหก thread ที่เล่นเกมได้แรงที่สุดในโลกกับตัว เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที ดี นั่นเองนะครับ ดังนั้นไหวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำเลสิกกี่วันเล่นเกมได้ครับพี่ ก็เอาจริงๆ ถ้าให้ผมเล่นเกมวันนี้ก็เล่นได้แล้วนะ แต่เวลามองคอมนานๆอ่ะ ตามันจะพร่านิดนึงนะครับคือตอนแปดโมงเช้าไม่ใช่ตอนแปดโมงเช้าดิวันนี้ผมตื่นมาตีห้า ผมมองทีวีเงี้ยยังมองอ่านไม่รู้เรื่องครับพอเจ็ดโมงเช้าผมเริ่มอ่านรู้เรื่องพอสิบโมงผมเริ่มเห็นชัดขึ้นนะครับพอตกตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสาม ผมอ่านเห็นแล้วนะครับผมแล้วก็สี่โมงเย็นผมขับรถได้ครับก็คือใช้เวลาแค่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงผมขับรถได้เลยแต่ว่าแค่สู้แสงไม่ได้ต้องใส่แว่นกันแดดนะครับเขาบอกว่าจะเริ่มสู้แสงได้เนี่ยหลังจากผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งอาทิตย์ก็เดี๋ยวรอดูผมถอดแว่นกันแดดเมื่อไหร่ก็ตามนั้นนะผมเตรียมแว่นพิเศษไว้แล้วสำหรับผมนะครับเพราะหลายคนอาจจะไม่ชินกันว่าถ้าเกิดผมถอดแว่นผมจะเป็นยังไงใช่ไหมครับผม <laughs> อ่ะเรามาดูกันนะสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างสำหรับเจ้าตัว เอ เค แปดสองศูนย์ Max ตัวนี้นะครับคีย์บอร์ดตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ดแบบไล่สีนะครับด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเทาๆแล้วก็ไล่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 ขึ้นมานะครับจากเทาเข้มกลายเป็นเทาอ่อนด้านแถวบนสุดเนี่ยมันจะอมน้ำตาลนิดๆนะครับดูสวยงามดีด้านบนตรงนี้นะครับมีตัวปุ่ม key knob นะครับผม key knob ที่คุณสามารถหมุนปรับในเรื่องของตัวเสียงในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยคุณสามารถปรับในส่วนของตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็น page up page down ปุ่มอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะมีมาให้อยู่ทางด้านข้างนะครับแล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้ไม่ใช่คีย์บอร์ดไร้สายนะครับเขายังคงจะต้องเสียบสายซึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวพอร์ต ยู เอส บี Type C นั่นเองนะครับ พี่นพสั้นเท่าไหร่ก่อนทำเลสิกครับห้าถึงหกร้อยอุ้ยจริงๆนี่ผมรู้สึกว่าผมไปทำเลสิกมามีคนถามเยอะมากเลยนะเกี่ยวกับการทำเลสิกผมเชื่อได้ว่าคนที่เล่นคอมติดเกมหรือว่าอยู่วงการเดียวกันกับผมเนี่ยหลายคนน่าจะสายตาสั้นสองร้อย สามร้อย ห้าร้อย แปดร้อย หนึ่งพันนะครับผมผมบอกเลยว่า วิธีที่ผมไปทำเนี่ยข้อดีก็คือถ้ากระจกตามันบางทำแบบวิธีอื่นไม่ได้อะวิธีแบบผมอะโอกาสทำได้ค่อนข้างสูงมากนะครับมันเป็นวิธีที่ เอากระจกตาออกไปน้อยที่สุดแล้วก็เป็นแผลเล็กที่สุดฟื้นตัวเร็วที่สุดฟื้นตัวเร็วไม่เร็วอยากให้ดูผมเอาเองแล้วกันครับว่า เนี่ยเพิ่งออกห้องผ่าตัดมายังไม่ถึงสามสิบชั่วโมงหรือสามสิบชั่วโมงเองมั้ง ผมนั่งใช้สายตาได้แล้วครับเออก็ตามนั้นนะครับอ่ะเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับด้านหลังของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวที่ปรับระดับความสูงตามมาตรฐานเลยนะครับก็จะเป็นยกขึ้นระดับที่หนึ่งยกขึ้นระดับที่สองนะครับผมแล้วก็ปรับเตี้ยที่สุดตรงนี้นะครับผมปรับเตี้ยที่สุดระดับตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่ามันจะมองไม่เห็นนะครับมันจะมองดำไปเลยนะครับก็ใครที่ต้องการเตี้ยแบบให้ราบให้ชิดพื้นให้มันดูแบบเนี่ยแสงไม่ส่องผ่านเงียบๆนะอันนี้ก็ได้หรือถ้าใครต้องการแบบยกมาสักหนึ่ง step นะครับผมคุณก็ปรับมาวางตรงนี้มันก็จะยกได้นะครับแล้วก็ถ้าจะเอาสูงที่สุดชึบชึบมันจะสูงที่ประมาณเท่านี้นะครับผมเนี่ยมันก็เห็นขาเห็นความสูงอะไรต่างๆกันไปนะครับขึ้นอยู่กับความสูงที่คุณต้องการเลยนะครับรอคลิปเกี่ยวกับเลสิกอ่ะมีมีมีแต่ผมทำเป็นคลิปสั้นนะคือผมเกรงใจโรงพยาบาลจะแบบไปรักษากับหมอแล้วเรียกว่าอะไรนะเอากล้องใหญ่ไปตั้งถ่ายเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะด่าเอานะครับผมเราก็เลยถ่ายเป็นคลิปคลิปสั้นอะไรต่างๆมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าความรู้สึกทั้งหมดที่ผมทำเลสิกให้เพราะผมบอกตรงว่า เฮ้ย แม่งไม่น่ากลัว เจ็บที่สุดคือตอนที่เขาดึงสกอตเทปออก อันนี้คือเจ็บที่สุดจริงๆ อันนี้ผมไม่ได้โกหกนะ เขาจะมีแปะสกอตเทปเพื่อดึงหนังตาให้เราไม่หลับตา ตอนลอกสกอตเทปนั้นออกเนี่ยเจ็บที่สุดครับ ที่เหลือไม่เจ็บเลย มดกัดเจ็บกว่า เออ อันนี้อันนี้ผมพูดเลยนะครับผม อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ในส่วนตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ความเจ๋งมันอยู่ที่สวิตช์นะครับ สวิตช์ของคีย์บอร์ดนะครับ โดยสวิตช์ของคีย์บอร์ดตัวนี้ สามารถถอดได้นะครับ จบที่เท่าไหร่ครับ ไม่ได้ตามไลฟ์หมายถึงคีย์บอร์ดตัวนี้ใช่ไหม อยู่ที่ สองพัน บาทครับ แต่ถ้าเลสิกผม แปดหมื่นเก้าพัน ครับ สรุปไลฟ์นี้เรารีวิวการทำเลสิกหรือว่าเรารีวิวคีย์บอร์ดกันแน่ <laughs> อ่ะ เรามาดูกันนิดนึงนะครับ เรามาดูกันนิดนึงชเวฟสามารถถอดในส่วนของตัว keycap ออกมาได้นะครับผม ซึ่ง keycap ตัวนี้เนี่ย มันก็จะมีไฟ RGB แสงลอดขึ้นมาได้ เดี๋ยวผมจะค่อยไปเปิดในส่วนของตัวแสงให้ดูนะครับ แต่ในส่วนตรงนี้เราเห็นว่ามันจะมีสวิตช์อยู่นะครับ ตัวนี้ เป็นสวิตช์แบบ Magnetic นะครับ Dust Gathering Magnetic Switch นะครับ ก็ทนทานต่อสิ่งสกปรกด้วย แล้วก็เป็นแบบแม่เหล็กนะครับ ถามว่าถอดได้ไหม ถอดให้ดูเลยครับ นี่ครับ เป็นสวิตช์ที่ไม่มีหน้าสัมผัส เป็นสวิตช์ที่ไม่มีไฟวิ่ง เป็นสวิตช์ที่ ไม่ได้มีกลไกอะไรซับซ้อน เขาก็จะมีเหมือน plate เหล็กหนึ่งอันนะครับ ที่มันเป็นแม่เหล็ก และถ้าผมกดออกมา อ่ะ เดี๋ยวลองยกเข้ามาใกล้ๆ เดี๋ยวผมให้กล้องซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ คุณจะเห็นเลยว่าการทำงานของสวิตช์ตัวนี้ นะครับ การทำงานของสวิตช์ตัวนี้นะครับผม มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยทำไมมันถึง เขาเรียกว่าอะไรนะทำไมมันถึงแบบไม่มีแบบคลิกแคลกคลุกคลิกอะไรเลยเหรอนะครับ มัน เป็นแบบ แม่เหล็กที่อยู่ในสวิตช์แล้วก็ ให้มันเข้าใกล้แผง พี ซี บี แล้วก็ให้มันออกแค่นั้นเองนะครับ เนี่ย ผมกดปุ๊บ เห็นนะครับ มันจะมีสีเงินโผล่มา แล้วถ้าผมกดลง อ่ะผมปล่อย ผมกด ผมปล่อย เนี่ย มัน มันจะวัดเช็คระดับได้ในระดับมิลลิเมตร ข้อดีคือถ้าคุณไปเจอเกมไหนโปรแกรมไหนรองรับในการกด มันจะสามารถใช้ฟังก์ชันในการปรับในการกดได้ คุณสามารถกด อ่า เอ ดี เอ ดี เอ ดี สลับไปแบบตึ๊ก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 แบบทีๆได้ โดยการเซตในส่วนของตัวโปรไฟล์คีย์บอร์ดนะครับ มันก็จะดูเหมือนเรากดไวอยากจะใช้ macro มากๆนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นแม่เหล็กในการส่งนั่นเองนะครับ อันนี้คือ เทคโนโลยีความโกงของคีย์บอร์ดในยุคปี สองพัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้เลยนะครับ สวัสดีครับทำไมใส่แว่นตาดำครับ แดดยังไม่ลงหรอครับอ่าผมไปทำเลสิกมาเมื่อวานครับ ตอนนี้ก็เลยต้องใส่อ่าแว่นกันแดดไว้ก่อนนะครับผม on board ครับ ไม่มีสีขาวหรอ จริง ๆ สี มีให้เลือกลองดูลิงก์ใต้ description ผมมีแปะไว้อยู่ลองไปเลือกสีกันได้นะครับ ช่วงนี้เขามีโค้ดส่วนลดแจกด้วยก็ วันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดก็ไม่รู้เป็นโปรวันนักขัตฤกษ์หรือเปล่านะครับผมลองไปดูเอาละกันเดี๋ยวนี้มันมีโปรแทบจะเรียกว่าวันหยุดวันพิเศษอะไรต่างๆนะครับเหมือน mechani mechanical ไหมครับ ไม่เหมือนครับ mechanical คืออารมณ์เหมือนกับ สวิตช์ไฟบ้าน เปิดปิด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  แต่แม่เหล็กเนี่ย รู้ว่าเรากดลงไปกี่มิล ปล่อยลงมากี่มิล ขยับแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิล มันก็รู้ด้วยแรงดูดของแม่เหล็กนะครับ อันนี้คือเจ๋งกว่า แล้วพวกอาการเบิ้ลสวิตช์หลอนอะไรต่างๆเนี่ย คุณจะไม่พบเจอกับคีย์บอร์ดที่เป็น magnetic switch เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีเลย ผมก็ต้องพูดตรงๆว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะครับ ส่วน keycap ตัวนี้ไฟจะส่องสว่างที่พื้น background ในส่วนของตัวฟอนต์นะครับ แสงไม่ลอดแสงไม่ทะลุนะครับ อ่านี้ผมขอแก้ไขนิดนึง เราจะเห็นว่าอ่าแสงไฟเนี่ยมันจะโผล่ออกมาเฉพาะรอบๆด้านข้างๆ ก็ดูสวยงามดีนะครับ สวัสดีครับผม ผมเพิ่งตั้งขายซิงลมวาเคลี่ที่ได้มาจากพี่นพเอ้าทำไมล่ะครับผมทำไมได้ของรางวัลไปเอาไปขายซะงั้น เราก็อุตส่าห์แบบอยากจะให้เอาไปใช้งานนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก่อนทำเลสิกพี่นพสายตาสั้นเท่าไหร่ ห้าถึงหกร้อยครับสำหรับอ่าสายตาของผมนะครับ อยากให้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์จังครับเสียดาย จริงๆ AJAZz มีคีย์บอร์ดหลายแบบมากหลายรุ่นมาก ถ้าคุณอยากได้แบบอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ลองไปหาดูนะครับ ลองไปหาดูเขามีหลายรุ่นมากๆนะครับ ลองไปดูมันมีตัวเวอร์ชัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตัวเวอร์ชันที่มันเป็นแบบ full อะไรพวกนี้มีให้เลือกทั้งหมดเลยนะครับ มีให้เลือกทั้งหมดเลยเนาะก็ตัวนี้จะเป็นแบบ เอ เค แปดสองศูนย์ Max เสียบมีสายไม่ใช่ไร้สายนะครับ จะต้องเสียบถึงจะสามารถใช้งานได้ไม่ได้มีแบตเตอรี่ในตัว ส่วนเรื่องของการแกะเรื่องของอะไรต่างๆสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเขาจะเป็นแบบ gesture ก็คือไม่มีการขันน็อตไม่มีการยึดน็อตใดๆทั้งสิ้น คุณจะต้องงัดอย่างเดียวแล้วมีการบุโฟม มีการรองฟองน้ำมีการรองอะไรต่างๆมาให้ครบทุกอย่างนะครับ ดังนั้นผมบอกได้เลยครับว่ามันเป็นคีย์บอร์ดที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะต้องซื้อคีย์บอร์ดมาแล้วขี้เกียจเอามา mod ขี้เกียจเอามาลองซิลิโคน ต้องเอามาลองโฟม ต้องมาทำ lube สวิตช์ตัวเนี้ยไม่ต้องแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องแล้วคือเขาทำมาให้จากโรงงานเลยอ่าจริงๆ ถ้าแกะไปเนี่ยคุณก็น่าจะเคยเห็นของ AJAZZ มาหลายตัวแล้วแหละไส้ในข้างในเหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมดสำหรับ AJAZZ คือโมมาให้จากโรงงาน ผมใช้คำพูดว่าโมมาให้จากโรงงานทั้งหมดละกัน ถ้าวันนี้ผมขอไม่แกะแล้วกัน ถอดแว่นตาลำบาก อ่า ถ้าใครยังไม่เคยเห็นไส้ในของคีย์บอร์ด AJAZZ ลองย้อนไปดูคลิปไหนก็ได้ ที่เป็นรีวิวคีย์บอร์ด AJAZZ ผมแกะแทบจะทุกคลิปนะครับ แล้วผมก็ต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นคีย์บอร์ดที่โมมาให้จากโรงงานแบบเต็มสูบ ดังนั้นคุณไม่จำเป็นที่จะต้องโม คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมาแบบนั่ง mod เองโมเองอะไรต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้ ผมอยากจะลองซอฟต์แวร์ให้เพื่อนๆดู เอ เอ แป๊บนึงนะ โอเค ไฟติดละ ผมเพิ่งเห็น ใส่แว่นแล้วมันไม่เห็น มันเป็นการสกรีนสองด้านนี่หว่า อันนี้คือเพิ่งเห็นเลย ถ้าเราถ้าเราลองมองด้านข้างนะครับ ถ้าเราลองมองด้านข้าง ผมบอกเลยครับ ผมบอกเลยว่ามันจะเห็นไฟลอดตรงนี้ครับ มองดูครับ ลองดูครับ ไม่เห็นครับ อ่า นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับชวบนี่ ไฟมันมีลอด แต่อยู่ทางด้านข้าง เห็นนะ บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมาก แต่ถ้าคุณมองด้านหน้าตรงนี้ ที่มันมีสกรีนด้านหน้า มันจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะมองไม่เห็น เออ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกตาดี เป็นอะไรที่เจ๋งดีนะครับ ต่อมาผมอยากจะรีวิวซอฟต์แวร์มากเลย แต่เจออีกแล้วครับ bug day one ซอฟต์แวร์ของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ detect ไม่เจอครับ อะไรกันครับนี่ please connect your device ผมก็ต่อ device แล้วนะ แล้ว device ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ทำงานครับ อันนี้เกิดจากอะไรครับ อาจจะต้องรอเขาอัปเดต driver อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมว่าผมโหลดถูกตัวนะ เนี่ยมันจะเป็นเว็บไซต์อ่ะมีเว็บไซต์ AJAZZ ต่างประเทศด้วยนะครับ ผมโหลดมาจาก Gamerslab ผมโหลดที่ต่างประเทศเลยแล้วกัน มีปุ่มให้โหลดไหมอ๋อ ตัวนี้มันเป็นตัวไร้สาย แปดสองศูนย์ Max แปดสองศูนย์ อ่า Gamer Lab Games Lab เอ ไปไหนวะ สักครู่หนึ่งนะ ชุบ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 โอเคจึ๊บดาวน์โหลด ผมว่าผมโหลดมาถูก อ๋อ มันต้อง HE เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ตัวนี้มัน แปดสองศูนย์ Max เดี๋ยวนะ ผมเริ่มงงรุ่นแล้ว มันคือ แปดสองศูนย์ Max ก็คือ Max Plus ถูกปะ <laughs> ใช่ ผมก็โหลดถูกตัวแล้วนะ เอ เค แปดสองศูนย์ Max ซึ่ง มันไม่มาสิ ผมโหลดแล้วแต่ว่ามันไม่สามารถใช้งานได้ คือชื่อรุ่นแม่งแบบ อันนี้แม็กสองสิบ Max เหมือนกัน แต่ว่ามีหน้าจอ แอล ซี ดี ตัววันนี้ที่เรารีวิวเนี่ยไม่มี แอล ซี ดี อ๋อ อ๋อ ตัวนี้ไม่ใช่ Magnetic Switch ตัวนี้มันคือ Mechanical Switch Driver ต้องเป็น Magnetic Switch ตัวนี้ โอเคครับ แบบมีสาย ชื่อรุ่นมันจะยิบย่อยนิดนึงนะ ตอนที่ดาวน์โหลด driver คุณจะต้องลองดูดีๆนะครับ คุณจะต้องลองดูดีๆ นิดนึงว่ามันคือตัวไหนโหอันนี้ผมโหลดผิดตัวจริงนะ คืออันนี้ผมขอ feedback เลยนะ ใครที่ซื้อคีย์บอร์ด AJAZZ เนี่ย ตอนที่คุณโหลด driver เนี่ย คุณจะต้องดูเยอะมากๆ น่าเสียดายจริงๆ เขาน่าจะทำ driver รวมไปเลยแบบ ลง driver ตัวเดียวใช้ได้ทุกรุ่น มันจะสะดวกมากกว่า อันนี้คือแบบ แปดสองศูนย์ Max จริง แต่ว่าอันนี้เป็น Magnetic แล้วก็มี แปดสองศูนย์ Max Plus แล้วก็มี เอ เค แปดสองศูนย์ Max ธรรมดาอีกนะครับผม โอ้โห แบบเป็นแบบ wireless กับมีสายไร้สาย ก็ใช้ driver แยกกันอีก คือแบบคนละตัวหมดเลย อ่ะ โอเค เปิดมาเรียบร้อยนะครับ นี่คือ เอ เค แปดสองศูนย์ Max แบบ ยู เอส บี นะครับผมก็ตัวนี้มีฟังก์ชันที่เราสามารถ setting ได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้ในส่วนของตัวฟังก์ชันนะครับ ถ้าคุณอยากจะเซตฟังก์ชัน ปุ่มฟังก์ชันว่าให้มันมีอะไรต่างๆ เพิ่มเติม อันนี้คุณสามารถเซตได้นะครับ แต่สิ่งวันนี้ที่ผมอยากจะพามาดูเนี่ยไม่ได้ในส่วนของตัวฟังก์ชันหรอก พวกนี้มันเป็นพื้นฐานที่คีย์บอร์ดทั่วๆไปมันมีนะครับ แต่คีย์บอร์ดตัวนี้ที่มันทำได้คือ Attitude Setting นะครับ ก็คือคุณสามารถใช้ในส่วนของตัว Rapid Trigger นะครับในการที่ไม่ต้องกดแล้วปล่อยในการ reset ของคีย์ตัวนั้นๆได้นะครับ เช่นคุณกดปุ่มอะไรไป แล้วต้องการให้มันแบบแค่กี่มิลในการติดแล้วก็ยกเลิก คุณสามารถปรับระดับได้ในระดับ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ไม่ใช่ หนึ่ง มิลนะ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ในปุ่มที่คุณกด คุณสามารถตั้งได้ อันเนี้ยเขาก็จะบอกมีคีย์ไหนที่คุณต้องใช้ เช่น คีย์ตัว A คุณต้องการเบิ้ลไว คุณปรับคีย์ตัว A ให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วคีย์ตัว D คุณต้องการปรับให้มันเบิ้ลไว ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับผม ส่วนปุ่มอื่นๆ ก็ยังคงเป็นเท่าเดิมนะครับ ส่วนปุ่มอื่นๆ ก็ยังเป็น สอง มิลเท่าเดิม แต่ปุ่ม A กับปุ่ม D จะเร็วพิเศษ ส่วนปุ่ม S ไม่นะครับ ดังนั้นทุกครั้งที่ผมกดปุ่มตัวนี้ ตึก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 รวดเร็วแกมันก็จะตอบสนองได้ค่อนข้างไวนะครับ หรือถ้าคุณต้องการใช้ตัวฟังก์ชันตัวนี้คุณก็สามารถตั้งค่าได้แบบเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นกดลงไปเท่าไหร่ ปล่อยออกมาเกินระยะเท่าไหร่ อันนี้คุณสามารถเซตได้ทั้งหมด กดลงเท่านี้เป็นการใช้งาน ปล่อยมาที่ระดับเท่านี้เป็นการยกเลิกใช้งาน เซตได้หมดเลย เนี่ยแหละครับ คือความโกงของคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ พี่รอบสอนเรื่องวิธี keycap หน่อยครับเอาจริงๆ keycap ผมมองว่าขึ้นอยู่กับความชอบของคุณแล้วแหละ คุณชอบ key clean key แสงลอด ชอบแบบ พี บี ที key ชอบ feeling key แบบไหน ชอบคีย์ตกแต่งอะไรต่างๆ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับความชอบของคุณแล้ว เพราะว่าคีย์บอร์ดเอาจริงๆครับ ไม่มีดีที่สุด แต่มีที่ว่าคุณชอบแบบไหนมากที่สุดนะครับ อย่างไอ้พวกฟังก์ชันพวกเนี้ยเอาตรงๆเลย ถ้าคุณไม่ได้เล่นเกมที่คุณซีเรียสในเรื่องของการกดที่แบบคุณจะต้องกดไวปุ๊บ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 อะไรพวกเนี้ยมันก็จะไม่มีผลนะครับ มันก็จะไม่รู้สึกต้องใช้งาน ไม่รู้สึกมีผล แต่ถ้าคุณบอกว่าต้องการเล่นแบบพวกเกมแนว เอฟ พี เอส อะไรต่างๆที่มันแบบปั๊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 บได้พวกเนี้ย อันเนี้ยก็จะมีความโกงขึ้นมานะครับ ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้เท่าที่ผมพอทราบมา ใครจะใช้อาจจะต้องระวังบางเกม เช่น Counter ซี เอส โก Counter Strike นะครับ ถ้าเขาตรวจสอบได้ อาจจะโดนแบนนะพวกฟังก์ชัน Snap Tap อะไรพวกเนี้ยนะครับ อาจจะโดนแบนได้นะครับ ถามว่าตัวนี้ทำ Snap Tap ได้ไหม มันไม่ได้มีเขียนเป็นชื่อ Snap Tap นะครับผมเขาจะใช้ชื่อว่าอะไรตัวนี้ C แป๊บนึงนะ separate นะครับ separate ตัวกดและปล่อย sensitive ซึ่งตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการนั่งปุ่มการกดแยก ถามว่ามันเหมือน snap tap ไหม มันคิดผมคิดว่าไม่น่าเหมือน เพราะ snap tap เนี่ยมันจะเป็นการเหมือนกดปุ่มซ้ายค้างไว้ แล้วกดปุ่มขวาตึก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 อย่างนี้ มันก็เป็นการกด A D A D D D คือ snap tap เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกดปุ่มข้างหนึ่งอะแล้วก็ โดยปกติ pro player อ่ะอ่ะดูดูที่นิ้วผมแล้วกันนะครับ ปกติ pro player เวลาเล่นเขาจะใช้ สาม นิ้วกันถูกต้องใช่ไหมครับ ก็คือ W A S อ่า W A D และเวลาที่คุณจะยิงอ่ะคุณจะกดกันอย่างนี้นะครับ จะกดแบบตึ๊ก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 แต่ตัว snap tap อ่ะมันจะโกงตรงกดทำให้เกร็งแค่นิ้วเดียวแล้วมันจะรวดเร็วมาก แต่ตัวเนี้ยถ้าผมดูผ่านซอฟต์แวร์มันไม่ได้มีตัว snap tap เข้ามานะครับ ผมก็เลยไม่กล้าตอบว่ามันทำ snap tap ได้หรือเปล่า แต่เท่าที่ผมลองดูเนี่ย ก็คือนั่นแหละครับ มันมีตัว rapid trigger นะครับผม Dynamic Acoustic Reset your key based on your internal to please release the key นะครับผม ตรงนี้ผมไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจจริงๆ แต่อาจจะใช่ เพราะว่าคีย์บอร์ดแต่ละตัวเขาก็จะใช้ชื่อฟังก์ชันอะไรพวกนี้ที่ไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็การปรับแต่งค่าสีอ่าแล้วก็ในส่วนของการปรับแต่งค่าสีไฟนะครับ ไฟ RGB อะไรพวกนี้ คุณสามารถปรับตามสไตล์ของคุณได้ Static Neon Brush Wave อะไรพวกนี้ Radar โอ้โห มีมาด้วยนะครับ Auto พวกนี้มีหมด คุณอยากจะเล่นแนวไหนงูกินหางอะไรต่างๆ พวกนี้มีให้คุณเล่นทั้งหมดเลยนะครับผม Special อยากจะปิดปุ่ม Windows Shift Tab Alternate Tab Alternate เอฟ สี่ Advanced Key คุณอยากจะ set key อะไรเป็นคีย์พิเศษ พวกนี้สามารถ setting ตั้งค่าได้ ซึ่งพวกนี้ผมมองว่าไม่ได้ใหม่ไม่ได้ว้าว macro ก็ไม่ได้ใหม่ไม่ได้ว้าวนะครับ ทุกคีย์บอร์ดเดี๋ยวนี้มีกันหมดแล้วนะครับผมอืมแต่สิ่งที่คีย์บอร์ดอื่นๆไม่มีก็คือฟังก์ชันพวก Rapid Trigger กับตัวอะไรนะ ลืมอีกอะ Separate Separate นะครับ Separate เออพวกเนี้ยจะไม่มีกับคีย์บอร์ดทั่วๆไปนะครับ Rapid Trigger ไม่โดนครับ แต่ถ้า Snap Tap ซี เอส โก สอง โดนแน่นอน โอเค ตามนั้นมีคนยืนยันให้แล้วนะครับ Rapid Trigger ไม่โดนแบน แต่ Snap Tap โดนแบน ซึ่งถ้าผมดูตามซอฟต์แวร์ตอนนี้ Snap Tap Keyboard ของ AJAZZ ไม่มีใส่มาให้ ในอนาคตไม่แน่อาจจะมีการอัปเกรดในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ทำให้มีในส่วนของตัว Snap Tap เข้ามาก็ได้นะครับผมเออใครที่จะไปใช้กับเกมอะไรก็ต้องระมัดระวังนิดนึงละกันนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่า Magnetic Switch เป็นอะไรที่ หนึ่ง ตอบสนองได้ไวมากนะครับ หนึ่ง ตอบสนองได้ไวมาก สอง ไม่มีอาการหลอน ไม่มีอาการเบิ้ล สาม โคตรทนมากกว่า Mechanical Switch นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวข้อดีของเขานะครับผม ส่วนข้อด้อยของ Magnetic Switch เนี่ย มันอาจจะมีแผง พี ซี บี เสียหายและทำให้เซ็นเซอร์ตรงนั้นเสีย ก็อาจจะมีอาการหลอนในส่วนของตัวแม่เหล็กได้นะครับ แต่เท่าที่ผมลองใช้งานมาสำหรับตัว Magnetic Switch ในออฟฟิศผมมีน้องคนหนึ่งใช้ Magnetic Switch อยู่ ผ่านมาก็หลายเดือนแล้ว ยังไม่เจอปัญหาใดๆ ยังไม่เจออาการใดๆ ถ้าใครใช้ใครเคยใช้พวก Magnetic Switch ที่เป็น Switch แบบแม่เหล็ก แล้วเจออาการเสียหรือหลอนอะไรแปลกๆ ก็มาลองแชร์กันได้ เพราะว่า Magnetic Switch ยังคงเป็นอะไรที่ใหม่อยู่นะครับผมก็ลองดูแล้วกัน ราคาไม่แพงประมาณ สองพันสี่สิบเก้า บาท สองพันเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท ใส่โค้ดส่วนลดอะไรต่างๆ ก็จะได้ราคาถูกลงนะครับ ช่วงนี้ซื้ออะไรไม่ได้เลย สอง สัปดาห์หมดไป หกหมื่นสองพัน แล้ว ว้าว อาร์ โอ จี Ally X กับ สิบห้า Pro Max เป่าเบากันเลย เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที ดี ใช้งานเดิมๆ ไม่ โอ ซี บนชุดน้ำสองต่อสองสี่ศูนย์ไหวไหม ไหวครับ สบายนะครับทำไมพี่นพใส่แว่นงี้ครับอ่าผมทำเลสิกมาตายังสู้แสงไม่ได้ดังนั้นช่วงนี้จะเจอกับผมเวอร์ชั่นใส่แว่นกันแดดก่อนนะครับผมสัก หนึ่ง อาทิตย์หรืออาจจะนานกว่านั้นก็คือ หนึ่ง เดือนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วย วันพรุ่งนี้วันหยุดแต่ผมมีของเด็ดๆมารีวิวกันในช่วง สองทุ่มครึ่งนะครับ เป็นการไลฟ์แบบชี้เป้าแล้วกัน ก็รอติดตามแล้วกันมีของลดราคามาอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย